สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทั้งสองคนจะนำท่านทุกคนมาท่องเที่ยวอันซีนปากช่องแห่งใหม่นะคะ นั่นก็คือวัดธารน้ำตก (หลังเหวค่ะ
ซึ่งวัดนี้นะครับเป็นวัดที่สงบร่มรื่นสะอาดสวยงามนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากปากช่องนะครับห่างจากปากช่องประมาณ4 กิโลเมตรปกติชาวบ้านจะเรียกว่าถนนเส้นปากช่องซับเสน่ห์นะครับ ซึ่งเมื่อเราขับรถมาสักพักหนึ่งเราจะเห็นพระพุทธรูปสีขาวสวยเด่นเป็นสง่าอยู่บนหน้าผานะครับ
พระพุทธรูปนะคะมีนามว่าพระพุทธเมตตาภูผานาทีศรีมงคลนะคะ เป็นพระพุทธรูป องค์ใหญ่เลยค่ะ สีขาวนะคะ หน้าตักกว้าง 9.99 เมตรนะคะ ที่ความสูง 14.29 เมตร
ครับหลังจากที่สักการะพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเองและครอบครัวนะครับท่านก็จะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติของน้ำตกซึ่งอยู่ในบริเวณวัดนั่นเองนะครับซึ่งชาวบ้านแถวนี้มักเรียกว่าน้ำตกหลังเหวนะครับถ้าหากมาท่องเที่ยวในฤดูฝนจะเห็นสายน้ำ พุ่งจากยอดเขาลงสู่ พื้นเบื้องล่าง
ชั้นล่างเลยนะคะ
นะครับในบริเวณวัดนะครับเป็นสายน้ำที่ยาวไม่แพ้น้ำตกอื่นๆนะครับที่พวกเราอาจจะเคยพบเห็นมานะครับ
ค่ะ มีความสวยงามมากนะคะ
มาดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ วัดน้ำตกหลังเหวแห่งนี้นะครับ
นะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าไป ท่องเที่ยวนะพักผ่อนหย่อนใจ และที่สำคัญก็คือไป กราบนมัสการสักการะนะครับพระพุทธรูปนะ องค์ใหญ่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ได้นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนนะครับ ไปท่องเที่ยวที่ วัดธารน้ำตกกันนะครับ ในช่วงวันหยุดหรือวัน สุดสัปดาห์นักขัตฤกษ์ได้